สวัสดีครับทุกคน ผมลุงสมบัติผลัดกันรวย เล่าสู่กันฟังสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้เปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วตรงนี้ว่าผมขออนุญาตสัมภาษณ์ลุงสมบัติ
ครับ
เพราะว่า ลุงสมบัติเพิ่งพักฟื้นจากการไปผ่าตัดมา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปผ่าตัดอะไรมาแล้วมีเรื่องเล่าอะไร มาฝาก ผู้ชมทุกคนบ้างวันนี้ครับ
คือในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเดือนแห่งวาเลนไทน์สดๆร้อนๆนะ ผมได้เข้าโรงพยาบาล โทษขออนุญาต ผมได้เข้าโรงพยาบาลเพื่อทำการ
เดี๋ยวฮะถามนิดนึงที่ต้องเปลี่ยนแว่นนี้เพราะอะไรครับเพราะเกี่ยวกับเรื่องที่จะเล่าใช่ไหมครับ
ตาตามันมีปัญหาเพราะผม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 ไปไปผ่าตามาแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างพักฟื้นแล้วก็เพิ่งเริ่มจะใช้ตาก็เลย
อ๋อครับ
มีเคืองถ้าเกิดแสงมาเข้าตามากมันจะเคืองก็เลยต้องใส่แว่น
อ๋อเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็จะมีข้อคิดจากเหตุการณ์วันนี้มาฝากทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ขอโทษด้วยนะครับครับ อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้นี่จะเกิดขึ้นกับทุกคน ผมจะหายใจไม่สะดวกเหมือนกับมีอะไรมาติดอยู่ที่คอมาก เพราะถ้าผมใช้ดมยา คุณหมอเกรงว่า ผมจะ
หยุดหายใจ
ไม่ฟื้นไม่ไม่หายใจหมอเขาวิตกกังวลมากและทำให้ผมก็วิตกกังวลด้วย การเข้านอนโรงพยาบาลคืนแรก มีกรอยู่บทหนึ่งซึ่งผมเขียนไว้เองอยู่หลายปีแล้วนะครับ จงรักและศรัทธาพระ ด้วยตัวเองเพราะพระดีพระแท้อยู่ที่ใจเราใช่เขาว่าหมอให้ผมฝึก คลุมผ้า และหนุนหมอนโดยไม่มีโดยโดยไม่หนุนหมอนนะครับ
เป็นยังไงครับนอนโดยไม่หนุนหมอนแปลว่าอะไร
นอน คือว่ามันเป็นพื้นเเป็นเป็นเตียงราบแล้วแล้วก็ไม่มีหมอนให้นอนตรงๆแล้วก็จะต้องไม่ดุกดิกเลยให้อยู่ใน
เหมือนซ้อมเหรอครับ
เหมือนซ้อมให้ผมซ้อมซ้อมซ้อมโดยการที่ว่าเอาผ้าคลุมหน้าเลยคลุมหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ให้อยู่เฉยๆอย่างน้อยๆยี่สิบนาทีขึ้นไป ถ้าผมทำได้ก็หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องดมยา สี่ห้านาทีผมต้องพลิกทีพลิกขวาซ้ายหรือขวามันเป็นธรรมชาติที่ผม ทำอยู่ประจำตลอดชีวิต แต่ถ้านอนหงายแล้วโดยไม่หนุนหมอนเนี่ย ผมจะหายใจไม่สะดวกเหมือนกับมีอะไรมาติดอยู่ที่คอ และหายใจไม่สะดวก มันเป็นเหตุให้ผมก็วิตกกังวลมาก ก็ให้ผมนอนหงายแล้วก็ทดลองทำดู ในช่วงนั้นผมมีความรู้สึก รำลึกถึง หลวงปู่ทวด และสมเด็จพุทธยานโต จึงได้ท่องคาถาอัญเชิญ หลวงปู่ทวดให้มาคุ้มครอง นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ขอบารมีหลวงปู่ทวดช่วยมาคุ้มครองให้ ปลอดภัยและให้ มีลมหายใจเข้าออกได้สะดวกจนครบวาระที่หมอจะผ่าตัด
อืม
สำเร็จนะครับ
แล้ว
สมเด็จพุทธยานโต ชินะปัญชระปริตังมังละสุสัพทา พอพระคาถาชินบัญชรปริต มาคุ้มครองลูกให้คลาดแคล้วปลอดภัยและให้ มีลมหายใจเข้าออกจนกระทั่ง เสร็จสิ้นการผ่าตัดครั้งนี้
อืม
ทันใดนั้นเอง และผมก็รู้สึกมีพลัง ขนลุกแล้วก็มีพลังอย่างกล้าหาญจิตใจผมเข้มแข็งมากเลย
อืม
ผมมีพละกำลังที่จะต่อสู้โดยการให้หมอผ่าตัด จนตั้งครบวาระที่คุณหมอผ่าตัดจนเสร็จ
นานไหมครับ
มีมีเสียงเข้ามาบอกผมว่าคุณลุงยอดเยี่ยมเลยคุณหมอพูดว่าคุณลุงยอดเยี่ยมเลยผมดีใจมากครับเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งสององค์ได้เข้ามาช่วยผม ให้ผมหายใจได้สะดวกโดย โดยไม่ติดขัดเลยครับทั้งที่ปกติแล้วผมจะหายใจไม่ได้
นานไหมครับคุณลุง คุณลุงสมบัติถามคุณหมอไหมครับว่าผ่าตัดปกติเขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบกว่านาทีถึงสามสิบนาทีถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ซึ่งปกติแล้วผมนอนนี่ห้านาทีผมก็ไม่ไหวแล้วเพราะผมหายใจไม่ออกท่าน
แต่ด้วยการที่ว่าเรามีจิตที่อธิษฐาน
แต่เนื่องจากจิตอธิษฐานพลังของจิต
ลุ้นไปด้วยนะครับลุงสมบัติ
โอ้โหผมมีพลังมาตอนผมออกมาผมยิ้มแย้มแจ่มใสมีพลังอย่างมากเลยว่าโอ้ สมเด็จโตท่าน เสด็จมาช่วยผม หลวงปู่ทวดเสด็จมาช่วยผมโอ้โหผมหายใจทั้งที่ผมไม่น่าจะหายใจได้ผม คิดว่าผมคงหายใจไม่ได้แน่แต่ปรากฏว่าผมหายใจคล่องเบือเลย จนกระทั่งผ่านก็ปกติแล้วผมก็แฝนพระอยู่สามองค์ มีพระสมเด็จมีพระ หลวงปู่ทวด
ครับ
สมเด็จโตคือพระสมเด็จแล้วอีกองค์หนึ่งก็พระซุ้มกอนะ
ครับ
เนี่ยสามองค์นี้ผมแขวนไปทำงานทุกวันไปเข้าเล่าสู่กันฟังเพราะเป็นข้อคิดว่าพระแท้นี่มันอยู่ที่ใจครับใจเราต่างใจเราเนี่ยถ้าเรามีศรัทธาเชื่อมั่นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ใจเราไม่จำเป็นต้องมีพระก็ได้ถ้าใจเราระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ท่านเสด็จมาช่วยเราเราเห็นเลยในความรู้สึกของเรา พลังเกิดขึ้นมาด้วยบารมีจริงๆครับ ถึงบอกว่าศรัทธาเกิดบารมีก็เกิดครับพระแท้อยู่ที่ใจครับ
โอ้ขอบคุณมากครับลุงสมบัติคงจะมี เรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟังอีกในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
สุขภาพผมดีขึ้นผมก็จะมาเล่าสู่กันฟัง
รอบหน้าคงจะโชว์ตาได้แล้วใช่ไหมครับ
โชว์ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับลุงสมบัติครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังและรับชม ผมลุงสมบัติ ผลัดกันรวยแห่งบ้านพรปาฏิหาริย์ครับสวัสดีครับ